ดีครับ ผมชื่ออิคคิวครับทำไมถึงตอนเช้าผมเปิดหน้าต่างวะ ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมถึง ห้อง มันโว่งดี มันโว่งดีนะมันดี ไม่ขยับด้วยผมจะตัดกล้องวงจรปิดให้แล้วเรื่องเคยดูนะครับ ถ้าจะตัดวงจรปิดนะ